ทุกคนวันนี้เรามาดู หนอนด้วงกว่างที่พร้อมจะเปลี่ยนดินแมทนะฮะ ผมว่าใส่อันนี้ อันนี้เป็นดินเก่านะฮะ โอ้ย นี่สี่ตัวนี้นะฮะ ตัวที่หนึ่ง ไม่รู้ว่าตัวผู้ตัวเมียนะฮะเนี่ย นี่ แต่ตัวใหญ่มาก ส่วนตัวที่สอง ตัวประมาณนี้นะฮะ โอ้ยเชีย มันชอบงับนะฮะ เห็นมันงับไหมเมื่อกี้ นี่ก็เป็นอีกตัวที่น่าจะชอบงับ นี่ ตัวเล็กสุดคือตัวนี้นะฮะ โอ้ โอ้ยงับ ตัวนี้คือตัวเล็กสุดนะฮะ สามตัวนี้ตัวใหญ่หมด ยกเว้นตัวนี้คือตัวเล็ก แล้วจะมาเปลี่ยนดินกันนะฮะ ดินอันนี้มันก็เก่าพอสมควรแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมไปเอาดินไว้หนึ่ง นี่ก็เป็นดินนะฮะ นี่ ผมให้มันอยู่ในนี้กันนะฮะ พวกนี้ก็ดินเก่าก็ใส่ในนี้ เพื่อเตรียมร่อนเอาไว้ทำโพรงนะฮะ พวกนี้ก็เป็นดินที่ร่อน เสร็จแล้วแต่ต้องผสม น้ำไหมนะ ไม่ไม่ต้องนะฮะ ก็ใส่ลงไปนะฮะ
เนี่ยยังน้อย
อันนี้ก็เป็น หนอนนะฮะ ก็ ตัวใหญ่ ไม่รู้จะแยกเพศมันยังไงก็จะแยกก็กลัวมันเจ็บนะฮะ เวลาจะอัดดินก็ อัดหน่อยนะฮะ เพื่อจะให้ดินมัน อุดมสมบูรณ์นะฮะ ก็อัดหน่อยนะฮะ พออัดเสร็จก็ปล่อยหนอนทั้งหมดลงไป ให้หมดนะฮะ นี่ โอเค ก็ปล่อยไอ้นี่ลงไป ทีแยกเพศก็ต้องกางตัวมันออกนะฮะ แต่ผมยังนะฮะ อัดดินเสร็จแล้วก็ ปล่อยมันลงไป ปล่อยมันลงไปนะฮะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ แล้วก็สี่นะฮะ เลี้ยงรวมสี่ตัวเลยนะฮะ มันก็จะขุด ลงไปเองนะฮะเนี่ย ทั้งสี่ตัว ก็ทั้งสี่ตัวนี้ก็จะเป็นพวก แอล สาม นะฮะ ยังไม่ค่อยจะเข้าได้วันนั้น ผมหรือว่ามันจะสร้างพุงแต่มันไม่ได้สร้างนะฮะ มันฝัง ไปหนึ่ง อ่ะ แล้วอย่างที่สองที่ ที่จะเป็นหลักๆของคลิปนี้เลย คราวนี้หลักหลักๆของคลิปนี้นะฮะ แล้วก็คือการล่อนดินนะฮะ ดูว่าผมล่อนยังไง ผมจะใช้ ตะกร้านี้นะฮะ เพื่อล่อน แล้วต้องเช็คดูด้วยนะฮะ ว่าขี้มันจะไม่ลงไปด้วย ก็เทดินลงไป ตะกร้านี้จะมีรูหน่อยนะฮะ ผม ผมต้องจับรูมันไว้ไม่ให้ขี้มันลงไปด้วยนะฮะ ไม่งั้นมันจะ สกปรกนะฮะ ก็แบบนี้นะฮะ ผมร่อนผมร่อนแบบนี้ ก็ เงยไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่ามันจะเต็ม และขี้มันจะออกหมดนะฮะ ขออภัยคนที่กำลังกินข้าวด้วยนะฮะ ถ้าร่อนไม่ใช่มันจะสะอาดเสมอไปนะฮะ มันจะมีอุจจาระของมันอยู่ บางทีมันก็ตกพื้นนะฮะ ร่อนต่อไป เนี่ยผมร่อนแบบนี้นะฮะ เวลา ผมไม่ได้ซื้อดินใหม่นะฮะ ผมมักจะร่อนมันแบบนี้ เพื่อประหยัดนะฮะ เพราะว่า ค่าใช้จ่ายของ การเลี้ยงหนอนด้วงกว่างเนี่ย ค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียวนะฮะ เดือนนึงก็ตกเป็นร้อย ตกเป็นร้อยสองร้อยนะฮะ แต่แลกมากับปุ๋ยชั้นดีนะฮะ นี่ แลกมากับปุ๋ยนะฮะ ปุ๋ย ชั้นดี สังการสังเกตการเปลี่ยนแมทก็คือ ต้อง ดูว่าอุจจาระของมันเนี่ยจะเยอะแค่ไหนนะฮะ ถ้าเยอะแล้วก็เปลี่ยน ถ้าไม่ค่อยเยอะก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะ ไม่ใช่เห็นอุจจาระแค่ก้อนเดียวก็เปลี่ยนเลย อันนั้นไม่ใช่นะฮะ มันเปลืองมาก เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องไปตากแดดฆ่าเชื้อโรคต่อนะฮะ แล้วก็จากนั้นก็ไป ใส่น้ำเติมน้ำเพื่อให้มัน ชื้นนะฮะ หรือไม่ต้องก็ได้เพราะมันตอนนี้มันก็ชื้นอยู่แล้วนะฮะ ก็หวังว่า เพื่อสุขภาพของหนอนเราต้องดูแลให้ดีนะฮะ เพื่อสุขภาพของมัน แต่ก็อย่าฝืนนะฮะ ตัวเอง ถามว่าหนอนพวกนี้กินได้ไหมมันกินได้นะฮะ ชวนคุยเล่นไปคลิปนี้ ก็หมัก ไว้แบบนี้สามารถไปร่อน เพื่อเอาค่าใช้ เพื่อลดค่าใช้จ่ายได้นะฮะ แถมยังได้ปุ๋ยปลูกต้นไม้ด้วย งั้นผมไปก่อนนะฮะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วกันบาย